ครับ ในเรื่องของ time code เราก็สามารถทำ time code หรือว่าทำเวลานั้นให้เดินถอยหลังได้เหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า ใช้ขั้นตอนที่ กินเวลาพอสมควรผมก็จะกระชับเวลา ในการทำ วิดีโอนี้ให้มากให้น้อยลง จากมาก ถ้าเรา ตามขั้นตอนจริงๆเนี่ยมันก็จะติดปัญหาเรื่องของ เวลาเราเปิด Explorer นี้นะครับ ถ้าเราเซฟไปแล้วไฟล์ที่ เห็นในนี้อาจจะไม่ครบนะครับ ขั้นตอนการทำ time code แบบเดินถอยหลังนะครับ เราก็คือใส่ time code มาตามปกติ เหมือนทั่วไปนะครับแต่ว่าเรา ใส่แบบนี้ เราก็ควรจะใส่ไปกับ empty event อย่างนี้นะครับ เราก็ทำ empty event ขึ้นมาสักอันหนึ่ง นะครับ แล้วก็ เซตค่าเซตอะไรตัดต่อ ตัด ไม่ใช่เดี๋ยวนะ เซตค่าของ empty event ซะ ใส่ empty event เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่ time code แบบนี้ นะครับ แล้วก็ปรับค่าอะไรต่างๆ ตามความพอใจแล้ว นะครับ ปรับให้ได้ ตาม frame rate ปรับตำแหน่งของ empty event ให้ได้ หลังจากนั้นเราก็ลบ เราจะ save as เป็นไฟล์อีกไฟล์หนึ่งขึ้นไป เพื่อจะให้เป็นไฟล์ชื่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ จากนั้นจะไปไฟล์นั้นจะไปปรากฏใน Explorer นี่เราหาให้เจอนะครับ เราก็จะเปิดไฟล์นั้นขึ้นมานะครับ เราก็ควร ตั้งค่าตรงนั้นไว้ให้ได้ตำแหน่งที่เราต้องการ อย่างเช่นว่าเราจะเริ่มตรงนี้ ตัวโปรเจกต์นั้นก็คือให้ได้ตรงนี้แล้วก็ save as ไป ใส่อาจจะใส่ตัว empty event อีกตัวหนึ่ง ไว้ ตรงนี้ อย่างนี้นะครับ แต่ event อาจจะมี 2 ตัว empty event ใส่ time code ส่วน empty event เนี่ยไม่ใส่ นี่ก็ เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราก็ตัดแล้วก็ปรับตำแหน่งไว้ให้พอ ตามความพอใจนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นเราจะได้โปรเจกต์อันหนึ่งนะครับ ที่มี time code นั่นก็คือโปรเจกต์นั่นก็เราก็เซฟชื่อ โปรเจกต์นั้นเอาไว้นะครับ ทีนี้เราก็ ใส่ ผมจะ mute ตัวนี้เอาไว้เนาะ ลากโปรเจกต์ที่ว่านะออกเข้ามาใส่นะครับ โปรเจกต์นี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่เป็น พูดง่ายๆคือผมจะตัดเอาพวก ภาพอะไรต่างๆออกเหลือแต่ empty event อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ เป็นโปรเจกต์ที่ชื่อ time code 2 เนี่ยนะ เป็น empty event ที่มี เฉพาะตัว time code ล้วนๆนะครับ ถ้า mute ตัววิดีโอนี้ก็จะเห็น time code เกิดขึ้นกับวิดีโอนี้นะฮะเนี่ยนะฮะ โปรเจกต์นี้ก็ เป็นโปรเจกต์ที่เป็น มีแต่ empty event นะครับ แล้วก็ใส่ time code เข้ามานะครับ อย่างนี้นะ มันจะมี time code แถวๆนี้นะครับ นี่ก็เวลาก็ตามที่เรา พอใจตั้งเอาไว้นะครับ อย่าลืมว่าเราเซตเวลาไว้แค่ไหนเราก็จะ ใส่ time code ไว้แค่นั้น แล้วก็ ถ้าพูดง่ายๆคือเวลา0เนี่ย ตำแหน่ง0เนี่ยนะ เมื่อกี้มันไม่ทันนะครับ ตำแหน่ง0เมื่อกี้ก็คือมี empty event 2 ตัวนะครับ ที่ผมใส่ไว้นะครับ ในโปรเจกต์นี้ แต่ทำไมถึงทำอย่างนี้ เพราะว่า ถ้าไม่ทำอย่างนี้เราจะไม่สามารถตั้งค่าตัว reverse ได้นะครับ แต่ตอนนี้เราจะใช้ reverse ได้ละนะครับ reverse ได้นะครับ พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บ time code ก็จะเดินถอยหลัง นี่ฮะ ครับ Time code จะเดินถอยหลังนะครับ จาก ตรงนี้เป็น4ใช่ไหมฮะ นะครับ 4 3 มันก็จะเดินถอยหลังอย่างนี้นะครับ โค้ด เราก็จะเอามาใส่เป็นนาฬิกาเดินถอยหลังได้ แบบนี้นะครับ อันนี้ก็ ส่วนภาพที่เห็นในวิดีโอนี้อาจจะกระตุกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเราจะกินดูช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงไปมันก็จะเป็นอย่างนี้ ครับ มันก็จะเป็น เวลาเดินถอยหลัง อันนี้ก็ขึ้นกับโปรเจกต์ที่เราตั้งค่าไว้ว่าจะให้เวลาเดินถอยหลังเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็นำมาฝากกันเพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ